ดีไซน์โฉบเฉี่ยวทรงสปอร์ตเตือนสัญญาณมุมอับออปชั่นจัดเต็มมากๆเลยนะคะเขาติดกล้องหน้ารถมาให้แบบนี้ปลอดภัยตลอดทุกเส้นทางเลยค่ะ เงินเดือน 13,000 บาทนะคะ วันนี้สามารถเป็นเจ้าของรถได้ง่าย ๆแล้วนะคะ กับเจ้าคันนี้ Nissan Almera นะคะ เครื่องยนต์ 1.0 VL 1000 Turbo ค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถปี 2020 จดปี 2021 ค่ะ รถสวยมากๆนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นรถบ้านแท้แล้วด้วยนะคะ เลขไมล์ของเขาน้อยมากๆค่ะ ได้อะไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะสำหรับด้านหน้าของเขานะคะ ดีไซน์โฉบเฉี่ยวทรงสปอร์ตเลยนะคะ ไฟหน้านะคะจะเป็นไฟหน้า LED Signature นะคะคันนี้มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ รถสวยมากๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะล้อแม็กของเขานะคะจะได้เป็นล้อแม็กตรงรุ่นของนิสสันนะคะยางนะคะ ดอกเต็มๆแบบนี้นะคะ ยางใหม่ปี 25 ค่ะ สามารถใช้งานได้ยาวๆไปเลยค่ะ ในส่วนของด้านข้างนะคะ กระจกมองข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ พร้อมกับเตือนสัญญาณมุมอับนะคะ กล้อง 360 องศาไปเลยค่ะ ออปชั่นจัดเต็มมากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ ประตูของเขานะคะเป็นระบบ keyless แบบนี้เลยนะคะสำหรับภายในคันนี้นะคะ จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ เจ้าของเดิมเขาเปลี่ยนมาให้ใหม่แบบนี้เลยนะคะ เบาะตึงๆ ไม่มีรอยฉีกขาดไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ ในส่วนของคอนโซลหน้านะคะ จะได้มาเป็นแบบหนังสีดำแบบนี้นะคะ ใหม่มากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ปุ่ม push start จะอยู่ตรงนี้นะ นี่เลย คันนี้นะคะจะได้เป็นพวงมาลัย multifunction ที่ด้านซ้ายแบบนี้นะคะ สามารถสั่งการผ่านพวงมาลัยได้เลยนะคะ เลขไมล์ของเขาจะอยู่ที่ 86,000 โลนะคะ ไมล์แท้ไม่กลับไม่กอไมล์นะคะ ในส่วนของหน้าจอนะคะก็จะได้เป็นหน้าจอแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะสามารถดูกล้องได้ถึง 360 องศาเลยนะคะ ถือว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆนะคะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เรียบร้อยเลยนะคะ ระบบแอร์เป็นระบบออโต้แบบนี้นะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ เบรกมือจะอยู่ตรงนี้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ความปลอดภัยจัดหนักจัดเต็มมากค่ะ เพราะเขาให้ถุงลมนิรภัยมาถึง 6 ตำแหน่งกันเลยค่ะ และเจ้าของเดิมนะคะ เขาติดกล้องหน้ารถมาให้แบบนี้นะคะ ปลอดภัยตลอดทุกเส้นทางเลยค่ะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ ก็นั่งสะดวกนั่งสบายนะคะ พื้นที่กว้างขวางนะคะ หัวเข่าไม่ติดนะ อันนี้นะคะเขาให้ช่องเสียบสาย USB มาให้ถึง 1 จุดนะคะ เบาะด้านหลังนี้นะคะ สามารถเสียบ Baby Car Seat ได้แล้วด้วยนะคะ ความปลอดภัยและออปชั่นคันนี้ถือว่าจัดหนักจัดเต็มมากๆค่ะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ จะได้กล้องมองหลังมาพร้อมเลยค่ะ ไฟของเขานะคะ ไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะคะ สวยมากๆค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ในส่วนของห้องเก็บสัมภาระนะคะ ก็ให้พื้นที่เยอะพอสมควรเลยนะคะ ขนสัมภาระนะคะ สะดวกสบายมากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะคะ เป็นรถบ้านแท้นะคะ จบสดไม่บวกแวตเพิ่มนะคะ ค่าตัวอยู่ที่ 379,000 บาท หรืออยากจะจัดไฟแนนซ์นะคะ จัดได้นานสูงสุดถึง 84 งวดเลยค่ะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ไปได้เลย ผ่อนอยู่ประมาณ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ถ้าสนใจนะคะสามารถติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ หรือสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ